ไปผู้ใดไปแล้วนี่ใดก็แล้วแต่เนาะ
นิ่ม
มีรถมีล่างบ่มีรถไถบ่มีรถจักรบ่มีแนวใดก็ไปได้เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
ขอเชิญเชิญพี่น้องเฮาเบิด
ตอนนี้กำลังแบกกระสอบข้าวพี่น้อง
ทุกๆครอบครัวหั่นแหละไปร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออเห็นน้องเงาปีใหม่ <laughs> โอ้ยเอื่อยทายเคียเอื่อยเอ้ย ไปสิฮอดละ อันนี้อดเอา สวัสดีพี่น้องโอ้ผมยัง เขิน
ไปวัน
<laughs> เงาเถาพุย
แม่ แม่เฒ่าปุ้ยเนาะ
โดย
เออ
เออ จักโลเลย
สิปลายนี่แหละ สิบสี่นาง
สิบสี่บ่
อืม
เออ เพิ่นแพร่ไปใช้นี่ไปบุญบ่
ไปบุญบ้านนาตาล
โอ
บ้านนาตาลเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวเปลือกเพิ่นก็แผ่มาฮอดพี่ลูก
้ โดยโดย
และเฮาก็มี อ่าศรัทธา
โดย
ในบ้านเฮาผู้ใดที่มีอ่าส่วนบุญกุศลแล้วก็ไปเพาะไปหมู่เพิ่นแล้วก็ไปมอบให้เพิ่นมื้ออื่นเนาะ
โอ้
จังซั่นจังว่าขอแผ่ปัจจัยมันออกจน
แก๊ส ไปพี่น้องมาแดดแดดอีดิแดดแต่เช้าอีดิมื้อนี้ เฮาเขาไปมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ไปมู่เฮ็ดบุญเนาะสิบสี่โลเนาะพี่น้องอุ้ยเพิ่นเปิดเพลงสิได้ยินเสียงเพลงบ่จัก เพราะว่ามีบ้านอาสโอนาตาลเพิ่นมามู่เขาเนาะพี่น้องประเชิญแบบว่ามาบอกมากล่าวบุญเขาเปลือกหั่นแหละพี่น้องเฮาก็เอาเขาไปมู่เนาะ ไปพี่น้องลงสวนต่อ ไปพี่น้อง ต่อจากคลิปที่เฮาเอาเขาไป มู่วัดเนาะพี่น้องเอาเขาไปมู่อยู่ในวัด บ้านเฮาเนาะ กลับมาลงมาสวนเนาะไปเบิ่งสวนปีใหม่พี่น้องส่วนหลายหันปีใหม่ลงแต่ทางนี้เนาะ เออสะพานเขาเจ้าก็เฮ็ดได้ไว้อันนี้พี่น้อง ไปเซรอบหน้าสิได้เที่ยวสะพานบ่จัก นี่ โอ้ย มาตัวนี้ สิปลูกถั่วดินพี่น้อง นี่แหละเนาะคู่ที่เราขุดไว้ ตัวนี้คู่ที่เอื้อยขุดไว้ โอ๊ย เห็นเจ้าของหาเห่าเลย ถือกันน่ะเฮ้ย ถือกันน่ะบ่ นี่เอ้ยจะถือกันน่ะบ่กับบักสมศักดิ์ค่ะ ที่เราขุดไว้เนาะพี่ ตัวนั้นเอื้อยขุดไว้ ตัวนี้ปีใหม่ขุดไว้เนาะ ตัวนั้นขุดไว้ สิปลูกถั่วดินพี่น้อง แต่ว่าโปมกะ โปมบ่น้ำบ่ขึ้นซ้ำ เพราะอันนี้ทูบสายไฟเมื่อวานนี้นะ
เออ
ค่ะบัดนั้นจั่งแปลงให้บางอันเบิ่ง
จะใช้ไฟขาดบ่
เออ เขายังย้านสายไฟขาด ถ้าของถามหน่อยเด้อหม้องนี้เด้อ
ไหน
นี่เราสิเอาโน่นนี่
เราบอกแล้วบ่
เออ เขาว่าเอาโลด เขาบอกว่าให้เราซัดโน่นนะ เดี๋ยวน่ะกะปลูกถั่วดินพี่น้อง ปลูกเลยแต่ว่าเนาะ
เอ๊ะปลูกด้วย
เบิ่งข้อยสิปลูก
เป็นกล่องบ่
อืม ท่านได้แซมหัวอีกรอบหนึ่งเนาะ
เนี่ย
อ่ะ บ่ บ่จำก็ได้เด้อแบตมันสิเบิด มีแต่เรา มีแต่เจ้ากะเอา
โอ้ขนาดนั้นบ่
<laughs> แบตบ่ได้สาก ยังเหลือประมาณสามเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ในผักซุมนี้หิเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปลูกน้ำดัง ที่ข้อยสิปลูกค่ะ สิปลูกบักถั่วนี่บักถั่วพุ่มเนาะ บักถั่วพุ่มนี่มันสิมากน้ำเด้อ คันเขาปลูกใส่หม้องรูปๆค่ะ รดน้ำมีตลอดอะ โอ้ยเป็นยาว แต่แบบว่าหม้อง หม้องที่มันรูปๆเพียงๆค่ะ ป้าไปปลูกถั่วดินซะพี่น้อง เราปลูกตามคุ้มนี่เนาะ
อืม
อันนี้ได้ข้าวโพด ข้าวโพดแล้วก็ในบักถั่ว สิบพันพอซื้อเนาะ ในบักถั่ว ปากเซ่บ่ได้ได้ได้สิบพันนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่ตลาดคำแปง อันนี้เป็นในถั่วดินเนาะพี่น้อง ในถั่วดินที่เฮาเก็บใบบางปีกายบ่เลยพอได้นี่เอื้อยซ้ำนี่บ่เลยพอแล้วนี่
บ่โอ้
เออ
โพดไป
ไปปากเซ่ต้องซื้อมาอีก คือจั่งค่อยเลือกใบบักหลายๆมันน่ะ
กินนำบ่แม่นบ่
บ่นะ ตัวกินก็ต่างหาก ตัวเลือกไปปลูกก็ต่างหาก
อีแม่เอาไปปลูกเด้อซะ
นี่หิ นี่หิบ่ถึง ถึงอยู่ประมาณโลหนึ่งถึงบ่วะ บ่ต้องสิถึงโลหนึ่ง
นี่เอาแตงไปยัง
ตัวนี้เอาแตงเหรอ
อืม
เออเอาแตงก็ได้งามได้นี่คันเอาแตงนี่นี่
อืม เดี๋ยวใช่หั่นจะเอาถั่วดินผุนคู่ตัวนั้น
ตัวนี้ด้วยค่ะ
อันเดคู่นี่เอาแตงเอาเอาถั่วผักยะที่ไปจะซื้อมาเด้
บ่นานี่เด้คู่เดียวนี่ก็พอแหละแตง
ว่า
อืม
ว่าถั่วดินหั่นข้อยว่ามันอันนี้มันเข้ากับแตงกับถั่วตัวนี้
ตัวนี้หิทั้งแตงก็ได้ทั่วก็ได้ข้าจันก็เอาเอาแตงสามคู่ถั่วดินเบิดกันน่ะ
อืม บ่เอาถั่วอยู่ไสซะ
ถั่วก็ปลูกตามเทิงก็พอแล้วจริงๆอ่ะถั่วกับแตงค่ะปลูกเทิงก็ได้
แม่นบ่
ปลูกมองมันสูงมันอีสังนะผัดคู่ตอนไหนได้สะแสบบ่
จักแต่หาขุดไปซื่อๆจะสิเอาเห็นไว้เอาอิหยัง
เบิ่งมาปลูกปลูกกันปะเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้องตัวนี้ปลูกตัวมันเป็นเป็นทรายคักๆก่อนซุมนี้ปลูกแตงปลูกแตงปลูกถั่ว
อืม
ก็โอเค
อืมตัวนั้นถั่วดิน
ถือว่าพี่ก่อนก็ได้ปลูกบ่ได้รดน้ำได้ค้างไว้ซื่อๆแต่ว่าหมดสิกินบ่จักเนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนวิธีปลูกถั่วดินนี่ง่ายๆบ่ได้ยากพอดี
ปลูกแล้วบ่ฮะ
เออ
สมาคู่ขี้ได้ <coughs>
บ่ต้องเอาคู่สูงก็ได้จริงๆอ่ะคันมันเป็นทรายจังซี่นะบ่หาแต่เฮ็ดคู่ได้คันคู่สูงมันมันแห้งไวบ่หาแต่เฮ็ดคู่ก็ได้แต่ว่าข้อยกระเทินได้ขุดแต่ก็ได้ใส่คู่นี่พี่น้องใส่คุ้มละสองฟังเลิกๆหน่อยก็ได้คุ้มละสองความห่างกับประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องที่ได้กะบ่ดี ตีตนแล้วเนาะเราประกาศแต่ว่านี่ยังไม่ทัน เรียบร้อยไปแล้วคู่หนึ่งพี่น้องคู่ที่สอง
ถ้าว่าได้ยินแล้วก็ให้ ลงมาเด้อผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้มู่ เดี๋ยวนี้พวกเฮาที่จัดเตรียมมาเข้าขึ้นไปรถแล้ว เออจังนั้นนี่ก็เคลื่อนย้ายไปในบ้านเนาะแล้วลงจากนั้นก็ของเสื้อเพิ่นเฒ่าแก่แม่ เฒ่าพ่อเฒ่า เออน้องนุ่มเฮานี่แหละไปนำกันเด้อไปบุญ
ปลูกคู่กลางก็ได้เดี๋ยวนี้
อ่า คุณเขา
มันสิ
ห้องกลาง
เสือ
ที่โพด
บ้าน
แต่ว่าอย่ามันทีผลเนาะ
นาตาลซื้อ เออคือว่ามื้อนี้เพิ่นก็เต้าร่วมเนาะอยู่บ้านนาตาลซื้อเนาะเต้าร่วมเขานำปลาใจเงินคำ
ได้ สองห่างกันประมาณ คืบปลายพี่น้อง
เออวัตถุอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างว่าซั่นซะ ที่ว่าเฮาได้มาเพาะมาโม่ เออขอเชิญเด้อพี่น้องขอเชิญเด้อ
แต่กี้ก็ปลูกอยู่บ่ถั่วดินหรือว่าบ่ได้ปลูก
บ่ได้ปลูก
ก็ข้อยสิเคยปลูกถั่วดินค่ะ บางปีนะ บ้านนาคามเขาปลูกได้เห็นงัวมันถอนของเขามา งัวมันถอนแล้วมันไหลมาบ่รู้จังไดแหละ เป็นในสบลบอยู่เด้ก็เลยเอาลองมาปลูกก็เลยคิดอยากปลูกถั่วดินเด้อ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ได้ ก็บ่ได้ปลูก พี่น้อง หลังจากที่เฮา ปลูกแล้วเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็ตอนนี้เฮาก็มาหด คอยปลูกไปทีละหน่อยพี่น้อง ข้างหน้าหดแล้วเนาะ แนมไปเห็นสี เปียกๆให้แม่นแล้วพี่น้องหดละ คันคู่นี่ปีใหม่ปลูกอันนี้เด้อพี่น้อง คันคู่นี่ปลูกถั่วดินแต่ว่าในห้องค่ะ ในห้องค่ะปลูกอันนี้เนาะข้าวโพด แต่ว่ามันดินทรายเด้อพี่น้องดินทรายเฮาค่อนข้างที่สิแบบว่า โฮดเปียกๆแน่เนาะเพราะว่าแป๊บนึงมันก็แห้งพี่น้องดินทราย เหี่ยวไว้แห้งไว้ ตอนนี้ก็โฮดแล้วแหละพี่น้องโฮดแล้วจากนั้นเดี๋ยวน้องนับกัน สองสี่หกเจ็ดนานแปดเก้าสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามเอ็ดนานพี่น้องรวมหมด เฮ้ย โฮดแล้วก็ขุดขุดนานเพิ่มเนาะพี่น้องปีใหม่ขุดนานนี้นานนี้แล้วก็อยู่หันสี่นาน ป้าพี่น้องเมื่อยอันดี จริงๆอ่ะ ขุดนานทำมันบ่ได้เมื่อยปานใดพี่น้องมันเมื่อยกับเอาหญ้าตัวนี้ออกเห็นได้พี่น้อง หญ้าหักเลิกเลิก ในใจหาคิดว่าสิปลูกเบิดบริเวณแถวน้ำแถวหยังเนี่ยพี่น้องสิคอยทางน้ำออกไป แต่พังเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเฮาสิไหวหรือบ่เนาะปีใหม่ยันเมื่อยแล้วก็ท้อก่อนนะ แต่ว่าหากะหากะปลูกได้ซ้ำนี้พี่น้อง หากะปลูกได้บ่หลายปานใดเดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นสิสืบต่อเนาะสิขุดน้ำ สิขุดน้ำซุมนี้ออกอีกแล้วก็สิ ขุดนานปลูกเพิ่มเนาะพี่น้องปลูกไปเทื่อละหน่อย สิปลูกเพิ่มเรื่อยๆ คอยเฮ็ดปะเมื่อยกับพักเนาะพี่น้องเวียกตัวเองเนาะเฮาบ่ได้ดิบ ทางนะสะพานบัดนะนะคะเพิ่นก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ผักนี้เพิ่นก็ซักลักแล้ว อีกอาทิตย์กว่าก็แล้วล่ะพี่น้องปีใหม่คิดว่านะ ปีใหม่คิดว่าอีกอาทิตย์ก็กว่าเพิ่นก็คือเสร็จแล้ว เมื่อยเด้พี่น้อง แล้วก็สิได้ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์เนาะการเฮ็ดสวนก็บ่แม่นเรื่องง่าย ถ้าบ่มีหญ้าหาเป็นเรื่องง่ายพี่น้องอันนี้มันมีหญ้ามันก็เลยบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ถ้าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องคันบ่มีหญ้าซุมนี้นะปีใหม่คิดว่า สิได้ปลูกหลายอีดีได้พี่น้องสวนมันก็กว้างเติบอันนี้มันก็ มีหญ้านำเนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเลยสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย จนมือโพกมือแดงพี่น้อง